สวัสดีครับ วันนี้สอนลูกศิษย์ไปเป็น10นะฮะ7 คนปลดล็อก แล้วก็ผู้ ที่เข้ามาฟังก็หลุดพ้นกันเป็นแถวนะครับ ธรรมะมันไม่ใช่การมานั่งเล่าเรื่องอะไรหรือมาสอนอะไรกันนะครับ อาจารย์วิทย์กระชาก จิตวิญญาณนะฮะ กระชากออกจากตัวรู้นะฮะให้มีสติและปัญญาสมาธิไปพร้อมกัน ปิดจ็อบนะฮะ คนถึงหลั่งไหลเข้ามาหาอาจารย์เยอะมากมายตอนนี้ เพราะอะไรเพราะเขาไปสำนักต่างๆมันวนมันไม่ยอมจบ คนจึงต้องมาให้อาจารย์เปิดดวงปัญญาหรือปลดล็อก อย่างวันนี้ที่อุตรดิตถ์มาก็ มาตั้งนานปฏิบัตินะครับ สุดท้าย ไล่ฐานปลดล็อกออกมาไล่ฐานยำปัญญาสัตตนางตาย นะฮะไม่มีที่เกาะ ไม่มีที่เกิด ระนาบ ธรรมะของผมสอนล้มทั้งกระดานนะ ไม่ต้องปฏิบัติอะไรไม่ต้องทำอะไรไม่มีอะไรให้ทำ ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างก็บรรลุธรรมได้นะครับ เพราะอะไรเพราะอาจารย์ปลดล็อกไล่อย่างเดียวไล่บี้เลยไล่บี้ไอ้ตัวสัตตนังมันไม่มีที่เกิดหรอก นะฮะไอ้ตัวหลงของคุณ นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่อาจารย์ วิทย์หนึ่งเดียวในโลกที่ทำได้นะฮะ นอกนั้นไม่มีทางเขาจะต้องให้คุณไปปฏิบัติ ทำนู่นดูนี่พิจารณาอย่างนั้นอย่างนี้ โยนิโสน มนะอะไรโยนิโสนมสิการ อย่างแยบคายไม่มีทาง คิดปรุงแต่งตรงนั้นแหละธรรมะพุทธเจ้าไม่ใช่เอาความคิดเอาความจำไปตัดสิน มันอยู่เหนือความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์พุทธเจ้ากำลังสอนเรื่องความไม่มีอนุตตรสัมโพธิญาณพระองค์ตรัสรู้ความไม่มีอะไรเลย สิ่งที่มีแม่งไม่เที่ยงเป็นไตรลักษณ์หมดเลยแต่การที่จะเข้าไปถึงจุดนั้นมันต้องวางทุกอย่าง มันถึงจะไม่มีการปฏิบัติไม่มีการกระทำใดๆเหมือนมันไม่รู้อะไรเลยแต่แม่งรู้ทุกอย่างมันไม่จำอะไรเลยมันไม่คิดอะไรเลย มันไม่รู้อะไรเลยแต่มันรู้ทุกอย่างมันคิดได้เหมือนเดิมมันยังจำได้เหมือนเดิม สิ่งที่สูญเสียไปก็คือความวุ่นวายความฟุ้งซ่าน นะครับ การแสวงหา นะตัณหาหรืออุปาทานสิ่งที่ได้กลับมาเมื่อมันเข้าใจมันแจ้ง ได้ความสงบตลอดกาลสิ้น ความทุกข์ที่เป็นตัวตนนะเหลือแต่ทุกข์สัจจะที่ไม่มี เราเข้าไปเป็นเจ้าของนะฮะ มีแต่สภาวธรรมเกิดดับไม่เที่ยง นั่นแหละฮะ ของจริงนิ่งเป็นใบสิ่งที่พูดได้สอนกันน่ะ ไม่มีทางหรอก ผมจะบอก อย่างเก่งก็ได้แค่สัมมาทิฏฐิรู้ถูกแต่การที่จะถอน ความหลงผิดเนี่ยถอนออกจากขันธ์ห้าทั้งหมดถอนออกจากความหลงเนี่ยอาจารย์วิทย์เท่านั้นทุกคนต่างหลั่งไหลเพื่อมาเอา ปัญญากับอาจารย์วิทย์ เพราะทุกคนปฏิบัติมาเยอะมันได้แค่รู้แค่เข้าใจแต่มันข้ามไม่ได้มันวนมันปรุงโอเคคลิปสั้นๆนะครับ เบอร์โทรของอาจารย์ก็ 0983418644 เดี๋ยวอาจารย์จะย้ายสถานที่ อาจจะ เช่ารีสอร์ทเป็น ทั้งหมดเลยแต่ไม่ใช่ที่นี่เพราะที่นี่เขาบีบอาจารย์ คนเรามันได้ไม่รู้จักพอนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์เสร็จธุระวันนี้ย้ายถิ่นฐานแล้วอาจารย์จะลงกรุงเทพ แล้วก็ จะ ประกาศธรรมนะครับ ก็คือจะปุจฉาวิสัชนาใครต้องอยากจะไปฟังธรรมอาจารย์ บรรยายธรรมเรื่องสัมมาทิฏฐิเรื่องความรู้ถูก อาจารย์จะสอนหมดเลยว่าที่จริง เราหลงทางมาตลอดแล้วเราถูกสอนผิดๆมาตลอดแล้วคุณจะได้ปัญญา เริ่มต้นคือสัมมาทิฏฐิคุณจะวางความเชื่อเดิมๆนะฮะ หลังจากนั้นใครจะปลดล็อกกับอาจารย์ ค่อยว่ากัน นะฮะ เพราะเวลาอาจารย์ปลดล็อกอาจารย์จะ ไล่ไป ไล่ฐานนะครับแล้วก็ดึงออกมา ให้หลุดให้เกิดปัญญา เพราะฉะนั้น เดี๋ยวข่าวดีมาใครที่อยู่แถวภาคใต้กรุงเทพ ตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง หรือภาคอีสาน ทางโคราชทางสระบุรีทางไหนไปได้ตรงนั้น สถานที่ตรงนี้ของ ท่าน แม่หลวงทางเชียงราย ท่านน่าจะเปิดโอกาสให้อาจารย์มีโอกาสได้ไปบรรยายธรรมที่ตรงนั้นสถานที่น่าจะรับบรรจุคนได้เป็นร้อย ก็เซิร์ฟไปกับ ท่านอาจารย์ มหาท่านมหาท่านอยู่เชียงใหม่นะฮะท่านดูแลที่ ท่านอยู่ที่ หม่อมมิ่งขวัญเป็นของแม่หลวงนะฮะ ถ้าท่านให้ไปบรรยายที่ท่านที่นั้นก็คงจะโอเคมากๆเลยเพราะว่าท่านก็ฟังธรรมะผมนี่แหละแล้วตื่นรู้ นะครับ ก็ มีโอกาส ก็โอเคครับ ตรงนี้ก็ อาจารย์วิทย์ขอจบแค่นี้นะฮะเบอร์โทรของอาจารย์ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำถอยสุดหยุดให้เป็นเห็นได้สอนเรื่องปัญญาวิมุตติไม่มีเจโตเจโตไม่ถึงหรอก มันได้แค่ความสงบ แต่ความเป็นตัวตนตัวเรามันยังมีอยู่ ตัวนี้ต้องทำลายด้วยปัญญาโอเคครับสาธุครับสวัสดีครับ